มาต่อกันที่ตัวอย่างที่สองนะครับ เรามาลุยพร้อมกันเลย จากการเคลื่อนที่แบบวังเอ้ยแบบวงกลมของวัตถุหนึ่งนะครับ พบว่าช่วงเวลา สอง วินาที อ้าว นี่คือ keyword นะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนปากกาก่อน ปากกานี้แล้วกัน ชึบ ชึบ โอเคนะครับ นี่คือ keyword นะครับ อืม นี่คือ keyword นะครับ สอง วินาทีนะครับ เคลื่อนที่ได้ สิบ รอบนะครับ สอง วินาทีเคลื่อนที่ได้ สิบ รอบ รัศมีวงกลมมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสอง กิโลเมตร นี่คือรัศมีตัวอะไรเอ่ย ตัว R นะครับ เนี่ยตัว R นะครับ อ่า ค่าความถี่นะครับ ค่าตัว t นะครับ ค่าเวลา และอัตราเร็วเชิงเส้น เชิงเส้นคือตัว v นะครับ เราจำได้ไหม v เท่ากับอะไรเอ่ย v เท่ากับโอเมก้า r นะครับ โอเค จะมีค่าเท่าใดตามลำดับ อ่า เราดูนะครับ ดูค่า f ก่อน f คือความถี่นะครับ นิยามคืออะไรครับ นิยามคือ หนึ่ง วินะครับ หนึ่ง วินะครับ ได้กี่รอบ โอ้โห เขียนยากเลยนะ ได้กี่รอบนะครับ เนี่ย ถ้าเราจำนิยามได้เราก็จะสบายนะครับ หนึ่ง วิได้กี่รอบ อันนี้นะครับ สอง วินาทีได้ สิบ รอบ แสดงว่า หนึ่ง วิได้ ห้า นะครับ นี่นะครับ เราได้ ห้า แสดงว่าได้ ห้า ปั๊บ แสดงว่าอะไรเอ่ย แสดงว่าคำตอบข้อที่ถูกเนี่ย มี สอง อันแน่นอนเลย นี่นี่คำตอบคือเนี่ย สอง อันแน่นอนเลย เดี๋ยว เนี่ยคำตอบคืออันเนี้ยนะครับ ไม่ข้อหนึ่งกับข้อสองเนี่ยถูกต้องนะครับ เมื่อเราได้ f ปั๊บ เราได้เราก็จะได้ค่า t นะครับ t เท่ากับอะไรเอ่ย t เท่ากับ หนึ่ง ส่วน f นะครับ ก็คืออะไรครับ หนึ่ง ส่วนห้า นะครับ หนึ่ง ส่วนห้า ก็คือ ศูนย์จุดสอง นั่นเอง ก็คือ สิบหารห้า ได้ ศูนย์จุดสอง นะครับ เร็วมาก อ้าว ศูนย์จุดสอง เท่ากันเลยนะครับ มาวัดกันที่ตรงนี้ครับ สองอันนี้ นี่นะครับ จากอะไรเอ่ย แล้วก็เหลือตัวอันสุดท้ายก็คืออัตราเร็วเชิงเส้นนะครับ จาก v เท่ากับโอเมก้า r นะครับ โอ้ย เขียนโอเมก้าดีสิ โอเมก้าเท่ากับอะไรครับ เอาอะไรง่ายสุดเลือกเอาเลยนะ มี สอง พาย f กับ สอง พายส่วน t นะครับ คุณครูขอเลือก สอง สอง พาย f แล้วกันนะครับ สอง พาย f r นะครับ สอง พาย f ก็คือตัวโอเมก้าตัวนี้นะ นะครับ ใน อี พี ที่สามนะ นักเรียนเอามากางดูเลยนะครับ กางดูเลย สอง โอ้ย คูณกับ สามจุดหนึ่งสี่ นะครับ คูณกับห้านะครับ อ่า คูณกับอะไรครับ เหลือตัว r ครับ ศูนย์จุดสอง ครับ นี่นะครับ วิธีการง่ายๆก็คือเดี๋ยวครูจะเปลี่ยนสีนิดนึง ชึบ อ่า ดูนะครับ ห้า คูณกับสองเป็นสิบใช่ไหมครับ ห้า คูณกับสองเป็นสิบ สิบตัดกับ ศูนย์จุดสอง ได้แค่สองนะครับ สอง สามเป็นหกครับ ตอนนี้ตอบหก หก หก กว่า หกจุดสามนั่นเอง อันนี้ตอบข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อนี้ อ่า ง่ายนะครับ ง่าย จากที่เราดูมาเนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นว่าค่าความถี่และคาบเนี่ยนะครับ กินรอบวงมากนะครับ กินรอบวงในที่นี้หมายความว่าอะไร หมายความว่าค่า f และค่า t เนี่ยก็คือค่าความถี่และคาบเนี่ยมีความสำคัญมากนะครับ นักเรียนต้องไปทำความเข้าใจกัน เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องคลื่นนะครับ หรือว่าเรื่องการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic ก็จะพบจะเจอกันบ่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องไปเรื่องของความถี่และคาบนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องสูตรเนี่ยนักเรียนเอา อี พี สาม มานั่งกลางดูได้เลยนะครับ โอเค เนาะ จบแล้วครับ อี พี นี้ บ๊ายบาย มีต่อ อี พี หน้านะ <laughs>